จะทำให้แผนทุกอย่างไม่ดีทุกที
หนูมาจากอุตรดิตถ์นะไกลมาก
ทำไมไม่ด้านนี้อ่ะไฟเข้า ทำไมไม่หมุนด้าน
อย่าว่าเมนอย่าว่าเมน
ไปได้ไป เราก็หลายสัปดาห์แล้วที่ไม่มีลูกคู่แต่ก็ไม่เป็นไร
ทำไมไม่ร้องเพลง
ถึงแม้จะได้มาเจอแค่เสาร์อาทิตย์
ทำไมถึงไม่มีงานเลยล่ะ
ไป แต่เราไปตั้งแต่วันเสาร์
คงมีมาก
12 มีนา
มีนา
ตรงกับวันเสาร์
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ถ้าค้างก็เอาไม้เขี่ยแล้วเส้นตกลงมา
โดยประมาณไม่เกิน6:30ฮะ
ช้าขอทางนี้ด้วย
ที่หนูไม่ได้ไปไม่มีตังค์บินแล้ว
โอเคครับ
นี่คือถ่ายแล้วเหรอพี่
ถ่ายด้วยมันถ่ายซ้อนไงถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายด้วย
วันนี้ทำอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้พี่มาทำอะไร
ตีกลอง
คือเราสงสัยอะตั้ง
วิ่ง
คชาเธอตั้งเตะขนาดนั้นเธอเตะไม่เข้าอะเรางงมากเลยอะ
เธอเห็นพวกเราแล้วเธอไม่กล้าเตะเราใช่ไหม
ใช่เออใช่ป่ะ
หรอ
อ๋อ เห็นเราไม่กล้าเตะเนาะ
ปลายเท้าอะเราเห็นเธอเตะด้วยปลายเท้า
เรานึกว่าเห็นเราเราไม่กล้าเตะ
โอ้ย
อุ้ยเราตะโกนเสียงแหบมากอ่ะ
แย่ไม่มีเรียกไป
<laughs>
เอาหัวใจไปด้วยนะ
มองหน้าเราสิมองหน้าเราเวลาขอตัวไปอ่ะมองหน้าเรา
ไม่แปะมือเหรอกระชา
เล่าสิว่าทำไมอ่ะ
อะไร
แปะไหมแปะไหม
ไม่แปะไม่แปะ
แปะก๊วย ไม่ใช่แปะ
เฮ้ยยังไม่ได้ของขวัญวาเลนไทน์เลย
โอ้ โอ้ย
ของขวัญวาเลนไทน์ยังไม่ได้เลย วาระพิเศษ
มือ แปะไหมตกลง
เพิ่งเช็ดก่อน
เอามันวนไปด้านนู้นว่ะ
แสดงว่าสุดท้ายเหรอ
ไม่รู้เราคนสุดท้ายเรายังไม่ได้
มันเบาสัมผัสแบบว่า สัมผัสเบาบางเหมือน
ปุยนุ่น
เอาไปด้านหลังนู่นนะ ขอบคุณนะคะ
กระชาเรายังไม่ได้เลย
ด้านหลัง
จะข้ามเราไปเฉยเลยกระชาใจร้าย
พชาหิวข้าวไหม
เดี๋ยวนุ้ย
เราหิวมาก
เราก็หิว
พี่ชาเรายังไม่ได้ของขวัญวาเลนไทน์เลย เรายังไม่ได้เลย
จับแล้วเหรอ
อะไรอะหนิง
ชาเตะหนิงเหรอ
หนิงก็ใช่ หนิงเป็นอะไรอ่ะ
ก็หนิงล้มนี่ล้มทั้งแถบเลยนะมึง
เราอุตส่าห์มาจากตั้งไกล
เบาเบา ได้พันอยู่แล้ว
ชารับของ
พี่กิตยังไม่เปิดร้านขายหอยหรอ ทำไมหนูไม่เห็น
ยังไม่ได้เปิด เปิดแล้วบอกเลยนะ
ขับรถดีๆนะน้องดาว แม่ชาวอาทิตย์บอกไฟด้วยนะ ชาบายบาย บายบายพี่กิตกลับด้วยพี่กิตกลับด้วย ทำไมพาพี่กิตกลับด้วยล่ะจอดรถ ค่าจอดรถ ไม่น่าทันเกียนแล้วอ่ะ